สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์เก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมศาลาพระเครื่องครับเอา ตามสัญญานะครับค่อยๆไล่ไป คลิปละพิมพ์ช่วยสิคลิปละรุ่นแล้วกันนะครับก็คือสำหรับวันนี้นะครับเอาเป็น หลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคในชุดปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับมาให้ชมก่อนนะครับ จริงๆอันนี้ก็ไม่ใช่ครบเซตเขาเรียกว่าอะไรครับ คือพระครบเซตนะครับแต่ว่าถ้าเป็น box set นะครับแบบว่าเรียกว่าอะไรเป็นแบบ กล่องครบชุดนะครับจริงๆจะต้องมีใบฝอยของรุ่นนี้นะครับพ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 ับแล้วก็ ดันอยู่ข้างในกล่องนี้นะครับแต่ว่า ผมได้มาแค่นี้จริงๆนะครับ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าหายากสุดๆแล้วนะอย่าว่ากันนะก็ สำหรับอันนี้เป็นปีหนึ่งหนึ่งนะครับปีหนึ่งหนึ่งเนี่ย ต้องขอออกตัวก่อนนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับคือประวัติเนี่ยผมหาไม่เจอจริงๆนะครับว่าหลักฐานการสร้างที่ชัดเจนเป็นยังไงนะครับใบฝอยที่พับๆอยู่ ข้างในนะครับหมายถึงว่าถ้าเต็มเซตนะครับก็ มีแต่บอกวิธีการใบฝอยวิธีการใช้ การอาราธนาพระรุ่นนี้นะครับ ก็เลยว่าเท่าที่ค้นๆดูประวัติใน ในที่ พี่ๆที่ได้แชร์ไว้ในโลกโซเชียลนะครับก็มีการพูดถึงว่าเป็นรุ่นที่มีการผสม คือเขาคาดว่านะครับคาดว่ามีการผสมมวลสารเก่าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับมีการผสม เนื้อดินเก่าพระเนื้อดินเก่าที่ชำรุดอะไรอย่างเงี้ยครับผงเก่าที่ ชำรุดของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเอาไว้นะครับ ซึ่งก็ อาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าในยุคนั้นหลวงพ่อปาน ก็ยังไม่ได้แพงนะเหมือนแบบยุคปัจจุบันนี้นะครับก็ ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีมวลสารที่ยังตกค้างอยู่หรืออะไรก็ตามแต่นะครับก็อาจจะมีการผสมได้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ ที่กล่องก่อนแล้วกันนะครับคือจริงๆที่ผมลงรายละเอียดที่กล่องอ่ะก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องมีกล่องอะไรแล้วผมถึงจะแบบ อินอะไรขนาดนั้นนะครับแต่คือ ก็ไหนๆก็มีการคือผมอยากให้คลิปในช่องเนี่ยเหมือนเป็นการบันทึกเรื่องราวนะครับประวัติศาสตร์หนึ่งว่า เออถ้าใครจะสะสมรุ่นนี้เนี่ยเดิมเขาเป็นยังไงสภาพเดิมๆเป็นยังไงแล้วก็การเก็บรักษาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ควรจะมีข้อมูลให้ครบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ผมก็ดันมีกล่องเดิมๆด้วยผมก็เลยมารีวิวยันกล่องเลยอย่างเงี้ยครับหวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับก็ ก็จะได้แบบประโยชน์ร่วมกันด้วยเนาะ สำหรับกล่องเนี่ยครับเป็นกล่องผมว่า ถ้าทำใหม่ก็คงยากแล้วนะเพราะว่าเป็นกล่องแบบรุ่นโบราณมากๆเลยนะครับแล้วก็ ตัวอักษรเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตัวอักษรเนี่ยจริงๆเป็นแบบด้านหน้ากล่องเรียบนะนี่ผมรูปได้เลย เรียบๆธรรมดาเลยนะครับแล้วตัวอักษรเนี่ยเป็นนูนอยู่ด้านใน นี่ ขูดอย่างนี้นี่ไม่เรียบนะ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวเปิดปิดก็ แค่ดันธรรมดาเลยครับกล่องก็ไม่ได้แบบมีเดือยเหมือนกับไม่ได้มีขอบที่แบบจะเป็นตัวล็อกนะครับคือ ถ้าเปิดขึ้นก็เปิดเลยอย่างเงี้ยครับ ตัวบานพับก็เป็นบานพับอย่างเงี้ย คลาสสิกดีเนาะ นี่ ส่วนสีของกล่องเนี่ยผมก็เห็นอยู่สีเดียวนะยังไม่เคยเห็นสีอื่นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ อืม ทีนี้ เรามาดูที่องค์พระดีกว่านี่ เปิดได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลย <laughs> กางง่ายเลย นะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยเป็นเนื้อดินเผานะครับแล้วก็อุดผงด้านบนนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหกพิมพ์นะครับเท่าที่เห็นเนี่ยครับก็จะมี พิมพ์ขี่เม่นนะครับผมเรียงตามแถวเนาะไม่ได้เรียงตามราคาหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้พิมพ์ขี่เม่นนะครับพิมพ์ขี่ครุฑ พิมพ์ขี่ปลานะครับ พิมพ์ขี่ไก่ พิมพ์ขี่หนุมานนะครับแล้วก็พิมพ์ขี่นก ก็คือจะครบเซต หกพิมพ์นะครับหลักของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ทีนี้เรามาดูองค์พระกันดีกว่านะครับ เนื่องบอกว่าผมได้มาแล้วผมก็เก็บยาวมากเลยนะครับน่าจะเป็นแบบหลายสิบปีเหมือนกันนะ หลายสิบปีไหมน่าจะแบบเป็นสิบกว่าปีแล้วกันครับ เราก็ไม่ได้จับอีกเลยครับคือได้มาก็ เก็บใส่กล่องไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่นะครับ สำหรับอันนี้เป็นพิมพ์ขี่เม่นนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละพิมพ์เลยเนาะ พระก็จะมีลักษณะอย่างนี้ครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังเรียบนะครับ กดเรียบ เป็นเข้าใจว่าเป็นบล็อกประกบหน้าหลังนะครับ ด้านข้างก็เลยจะมีความเรียบอย่างนี้ครับนี่ ข้างเรียบนะครับ แล้วก็จะมีคลิปปิ้นด้านหน้า นะครับ แล้วก็คลิปปิ้นที่ด้านหลัง นี่นะครับเข้าใจว่าเป็นบล็อกประกบสามอันนะครับก็มีบล็อกหลังบล็อกกลางแล้วก็บล็อกหน้านะครับ ส่วน ผงอุดเนี่ย เคยเห็นองค์ที่แบบไม่มีผงอุดก็จะเป็นรูอยู่นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่รุ่นนี้จะยุบอยู่ตรงกลางเนี่ยครับเข้าใจว่าคงเป็นแบบการเซตตัวของผงที่อุดเนี่ยครับ เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับผงอุดก็จะเป็นสีนี้นะครับถ้าเป็นของเดิมๆนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องเนื้อให้ดูเลยด้วยดีกว่าเนาะ เนี่ยพระพักก็จะมีหน้าตานะครับพระศกนี่ พระศกคืออ่าเขาเรียกอะไรครับ อ่าพระศกก็คือผมของท่านเนี่ยนะครับก็ จะ มานะชัดไหม โอเค ผมของท่านเนี่ยก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะ ลองดูเนาะ เกศเป็นเกศบัวตูมนะครับ คือทรงคล้ายๆคือถ้าดูเนี่ยคือศิลปะเป็นพระเชียงแสนนะ มีสังคติ สั้นๆอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะ อ่านะครับพิมพ์สมาธิขัดเพชรนะครับขัดเพชรก็คือหมายถึงว่าจะมี อ่า เท้าท่านนะครับก็จะอยู่ด้านบนทั้งสองข้างนะเท้าขององค์พระนะครับ พระบาทขององค์พระเนี่ยอยู่ข้างบนทั้งสองข้างนะครับด้านข้างเป็นยัน มะอุอะอุนะครับ ตัวเม่นจะเป็นยันอะไรนี่ ครับ เนื้อดินเป็นพระเนื้อดินเผาซึ่งดินค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็จะมีมวลสารอะไรอยู่ก็ไม่รู้แหละเป็น เป็นเม็ดเม็ดดำๆกระจายกระจายอยู่นะครับก็คือตามประวัติบอกว่า เป็นมวลสารเก่าของพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับเดี๋ยวผมซูมออกมาหน่อย เชิบจะได้ส่องง่ายๆเนาะ ส่องกันง่ายๆอ่านี่ เนี่ยนะครับ เป็นเนื้อดินละเอียดนะครับ แล้วก็มีมวลสารอยู่ในเนื้อด้วยนะครับเรียกว่า สวยงามนะผมชอบมากเลยพระรุ่นนี้นะครับ ปีหนึ่งหนึ่ง ด้านหลังกันบ้าง นี่ผมก็ไม่ได้ส่องเลยนะนี่มาส่องพร้อมๆกันเลยเนาะเก็บมาตั้งหลายสิบปี อันนี้ไม่รู้อะไรนะเป็น ชิ้นส่วนดินเผาเก่าๆนะ ไม่รู้ว่าใช่ ชิ้นส่วน ของ พระหลวงพ่อปานตามที่เขาคาดการณ์กันหรือเปล่านะครับแต่ก็เป็นเหมือนเนื้อดินเผาก้อนใหญ่ๆอยู่เนาะ นี่ครับ เนื้อดินละเอียดนะครับแต่สีนวลๆเหมือนผสมผงอะไรลงไปด้วยนะครับไม่เหมือนเป็นดินเผาซะทีเดียวนะครับ ก็คือไม่ใช่ดินล้วนๆนะครับน่าจะมีการผสมมวลสารอะไรลงไปด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ผงอุดกันบ้างดีกว่า ผงอุดก็คล้ายๆ ก็นึกถึงพระหลวงพ่อปานเลยเหมือนกันนะครับก็คือ มีแบบอมเทาๆชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ข้างในก็จะมีเม็ดขาวๆ เม็ดดำๆอยู่นะครับเห็นชัดไหมขอมองนิดนึง นี่ครับ สำหรับใบฝอยของรุ่นนี้เนี่ยก็พูด ค่อนข้างพูดถึงเรื่อง วิธีการใช้ในการแก้พิษขับพิษอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ก็ เป็นอุปเทศการใช้แบบเดียวกับ พระหลวงพ่อปาน เลยนะครับก็ เดาว่าคงมี การผสมพระหลวงพ่อปานอยู่ตาม ที่เขาคาดเดากันนะครับ <laughs> สำหรับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ขี่ครุฑนะครับ ก็จะเป็นพระพิมพ์เชียงแสนเหมือนกันครับด้านบนนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็น เดี๋ยวให้ดูองค์พระก่อนเนาะ นี่ครับสังคติ ผมเคยเห็นบางคนแบบมีองค์ที่แบบกดสมบูรณ์สมบูรณ์นะแล้วก็ สวยเลยอะ่ะแล้วก็เหมือนกับเลี่ยมทองล้อมเพชรเลยก็มีนะครับไม่รู้เขาไปได้เจอประสบการณ์อะไรมานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพิมพ์ครุฑนะครับครุฑก็จะดูแบบ ดูเป็นครุฑมี มีสวดทรงมีลักษณะลำตัวที่แบบสง่างามนะครับแล้วก็ มีเหมือนแบบเป็นกระแสลมเนาะ มีเป็นเส้นข้างๆสองข้างนี้นะ เห็นไหม ให้ดูอย่างนี้แล้วกันชี้ให้ดู นะครับ นี่มันเป็นกระแสลมฟิวเนี่ยครับดันขึ้นไปนะครับ หลังก็เรียบเหมือนกันนะครับ แต่นี้ไม่ได้มีเม็ดดินใหญ่ๆเหมือนพิมพ์ขี่เม่นเมื่อกี้นะ นี่ครับเป็นดินละเอียดนะครับ ของอุดตรงนี้ ข้างบนหายไปเยอะหน่อยครับ <laughs> เหลือแค่ที่อุดอยู่ในรูนะครับเนี่ยครับ รูก็จะเล็กๆแค่นี้แหละครับไม่ได้ใหญ่ ซูมมากกว่านี้วัดได้ไหมน้อง มานี้ครับ ไปพิมพ์ต่อไปเลยนะ อันนี้พิมพ์ขี่ปลานะครับพิมพ์ขี่ปลาเป็นพิมพ์ที่ผม ชอบมากเป็นพิเศษนะครับลองจากพิมพ์ขี่ไก่ซึ่งพิมพ์ขี่ไก่ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับของหลวงพ่อปาน แต่พิมพ์ขี่ปลาเนี่ยมันเหมือนกับค้าขายอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยชอบเป็นพิเศษนะครับ สำหรับองค์พระเนี่ยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับในรายละเอียด นะครับ ส่วนปลาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นปลาอะไรนะครับแต่ว่า อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ <laughs> ดูไม่ออกครับใครดูออกบอกผมด้วยนะปลาตะเพียนบอกไม่รู้ เราก็จะมีเส้นน้ำไหวๆอยู่นะครับ คือเหมือน สำหรับรุ่นนี้ดูเหมือนว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยก็จะมีแบบ มีเหมือนการขยับนะครับก็จะมีเส้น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 อยู่นะครับ เหมือนกับว่าสัตว์ทั้งหลายก็ยังขยับขยับอยู่นะครับดูแบบ มี เรื่องราวนะครับ นี่ครับแล้วก็ดิน อันนี้เห็นแกลบนิดนะครับ ขาวๆวิ่งอยู่ ว่ามีก้อนของเก่าๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับมีเศษดินเก่าๆอยู่นะครับ นี่ผมอุดก็ไม่ได้ล้นเหมือนกันนะครับ ผมก็คล้ายๆหลวงพ่อปานเลยเนาะ แต่อายุไม่ถึงเท่าแค่นั้นเองครับ นี่นะ ผมลองซูมมากกว่านี้ อืม ประมาณนี้ครับ ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะ <laughs> อ่าพิมพ์ขี่นกนะครับ องค์พระก็เหมือนเดิมนะครับทีนี้เรามาดูที่ พิมพ์ขี่นกดีกว่าอันนี้คือทั้งหมดเนี่ยเป็นบล็อกประกบสามหมดเลยนะก็คือมี ด้านข้างเรียบนะครับแล้วก็มีครีบด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่ครีบด้านหลังครีบด้านหน้านะครับ พิมพ์ขี่นก ชึบ ก็จะมีเส้นอยู่ข้างๆตัวสัตว์เหมือนกันนะครับนกก็ ดูเป็นเหมือนแบบ นกสวยงามนะครับไม่รู้เป็นนกสาลิกาหรือเปล่านะครับแต่ว่า ดูแบบมีขนยาวๆหางยาวๆนะครับ มีจังหวะนิดนึงด้วย <laughs> ไปต่อกันรวดเร็วเลยนะครับถึงองค์ถัดไป ถามถามว่าพระมีสีอื่นไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ผมเคยเห็นแต่สีนี้นะแต่อาจจะมีสีอื่นก็ได้นะครับเพราะว่า ผมมีก็เห็นพระมาไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่ อ่าสำหรับองค์หนุมานนี้ดูแบบ มีผิวขาวๆแป้งๆอยู่นะครับไม่รู้เป็น ผงที่แบบล้นตอนที่ ผู้สร้างเนี่ยได้อุดผงแล้วมืออาจจะเลอะผงอยู่แล้วก็จับองค์พระหรือเปล่านะครับแต่ดูแบบ ค่อนข้างเลอะนะครับส่วนที่ปิ้นหน้าหลังเนี่ยเหมือนกันนะครับ นี้เรามาดูว่าขาวๆนี่คืออะไรนะ เนี่ยครับขาวๆคือผง จริงๆด้วยนะครับที่ น่าจะเลอะมือคนที่สร้างมานะครับ ตอนจังหวะที่อุดผงนะครับแล้วก็มาจับพระนะครับก็เลย เลอะไปทั่วทั้งองค์นะครับ นี่ครับเป็นหนุมานแบบเหมือนหนุมานแบกแท่นนะครับ เดี๋ยวหาแสงก่อนนี่ นะครับคือรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ ไม่ได้เขาเรียกอะไรครับ ไม่ได้สร้างเลียนแบบหลวงพ่อปานเลยนะครับแต่ว่าเหมือนกับแค่เอาคติ พิมพ์ของหลวงพ่อปานมาสร้างนะครับ นี่ครับหนุมานแบกแท่นนะครับแล้วก็จะมี ก็จะมีแบบเหมือนแบบนี่ครับเส้นลมแบบวิ่งฟู่มาอย่างเงี้ยนะครับ คือเป็นความแบบ เป็นอารมณ์ศิลปินเชิงช่างที่สร้างบล็อกเนี่ยนะครับ แล้วสุดท้ายครับพิมพ์ขี่ไก่ ธรรมดา พระที่เป็นพิมพ์หลวงพ่อปานเนี่ยนะครับก็ ถ้าสร้างมาลักษณะนี้นะครับก็พิมพ์ขี่ไก่ก็จะแพงสุดอยู่แล้วนะครับ มูลค่าก็จะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้คลิปปิ้นเยอะเลยเห็นไหมนี่คลิปปิ้นหนักเลย คำว่าคลิปปิ้นก็คืออันนี้เนาะ นี่ครับคลิปปิ้นหน้าหลังนะครับ น่าจะเป็นบล็อกแบบ สาม สามบล็อกนะครับ เป็นแบบกดเครื่องละ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ขี่ไก่นะครับ ส่วนองค์พระเนี่ยองค์นี้ปั๊มติดไม่ค่อยชัดเลยนะครับ โอ้ซูมเข้าไป นี่นะครับ ก็จะคล้ายๆคล้ายๆไก่หางพวงนะ คล้ายๆไก่หางพวงของหลวงพ่อปานเนี่ยครับแล้วก็จะมี นี้มองไม่เห็นนะครับแต่เดาว่ามันเหมือนมีเส้นข้างๆลางๆไหมเพื่อนๆคิดว่าไง ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าองค์นี้แบบปั๊มไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ คือพิมพ์แพงสุดดัน สวยน้อยสุดนะครับ <laughs> ในกล่องที่ผมเก็บเนี่ย นี่ครับดินก็เป็นดินละเอียดนะครับ มีมวลสารอยู่ข้างในประปรายนะครับ แต่มีมั่งมากบ้างน้อยบ้างหรือบางองค์ไม่มีเลยเนี้ยก็ก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้ผมอุดนี้เต็มๆนะล้นๆเลย ผมเห็นไหมโอเค มานี้ ส่วนขนาดพิมพ์เนี่ยที่เห็นเนี่ยครับก็คือ เอาจริงๆไม่ได้มีหลักเกณฑ์ตายตัวนะว่าขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงเพียงแต่ว่า เอ่อ เรียกอะไรครับ พอเป็นพระดินเผาครับแล้วมีการผสม มวลสารที่ไม่เท่ากันหมายถึงว่ามีการผสมมวลสารเก่าเนี่ยก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่แบบองค์ใหญ่บ้างองค์เล็กบ้างอะไรเงี้ยสีเข้มบ้างสีอ่อนบ้าง เนี่ยตามปกติของของพระดินเผาซึ่ง ในการอบแต่ละครั้งในการเผาแต่ละครั้งก็ก็อยู่กับพระอยู่ส่วนไหนของของเตาโดนไฟมากโดนไฟน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับไฟแก่ไฟอ่อนเนี่ยก็ต่างกันความร้อนมากความร้อนน้อยก็ต่างกันนะครับหรือแม้แต่ส่วนผสมที่ผสมเคล้าเข้าไปในดิน ในการปั๊มแต่ละองค์ก็ไม่เท่ากันเนี่ยก็ มีผลต่อขนาดมีผลต่อสีอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ย ขนาดเจอเล็กบ้างใหญ่บ้างก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับโอ้โหนี่ก็นานเหมือนกันนะนึกว่าจะสั้นๆนะครับ แต่ว่าให้ดูทีละองค์ให้ดูละเอียดเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ พระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับหากท่านใด ชอบใจหรือว่าอยากดูปีอื่นๆเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะทยอยลงมาเรื่อยๆเนาะปีสามสิบสามปีสามสิบหกนะครับก็กดติดตามรอไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่ก็จะแจ้งเตือนให้ โดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ